ดี มื้อนี้เราก็มีโอกาสได้แวะชมพระธาตุนารายณ์แจงแวง มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง พระธาตุนารายณ์แจงแวงสร้างขึ้นพร้อมกันกับ วัดพระธาตุนารายณ์แจงแวง หรือ อรดีมายานารายณ์แจงแวง โดยชื่อนี้ตั้งชื่อตามผู้สร้าง โดยกลุ่มสตรีของพระนางนาแวง แห่งเมืองหนองหานหลวง มีการแข่งขันกับกลุ่มบุรุษชาวเมืองหนองหานน้อย เพื่อรอรับพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งนำพระอุรังคธาตุไปบรรจุยังดอยภูกำพร้า โดยตกลงกันว่าหากภายหนึ่งภายใดสามารถสร้างพระธาตุเจดีย์ใหญ่เสร็จก่อนดาวเพ็กขึ้น ภายนั้นจะเป็นผู้ชนะ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงโบราณสถานแห่งนี้ว่า ยังกล่าวว่าเมื่อพระมหากัสสปะเถระและบริวารเดินทางมาถึงเมืองหนองหานหลวง กลุ่มสตรีชาวเมืองหนองหานได้ทูลขอแบ่งอุรังคธาตุกระดูกหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระมหาเถระผู้ใหญ่มิได้ทรงอนุญาตด้วยผิดวัตถุประสงค์ที่พระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ให้นำอุรังคธาตุไปประดิษฐานบรรจุเจดีย์ที่ภูกำพร้ากลางลำแม่น้ำโขงพระธาตุพนม แต่ไม่ได้เสียศรัทธา พระมหากัสสปะเถระผู้ใหญ่จึงมอบให้พระอรหันต์ รูปหนึ่งไปนำพระอังคารธาตุ จากที่ ถวายเพลิงพระศพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์แห่งนี้ จึงนับว่าพระธาตุนารายณ์แจงแวง เป็นโบราณสถานที่สำคัญของเมืองสกลนคร เมื่อครั้งพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จกรมพระยา ดำรงราชานุภาพ เมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่ง เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย พระองค์ได้เสด็จตรวจราชการมณฑล นครราชสีมา และมณฑลอุดรอีสาน รวม ห้าสิบหก วัน โดยได้ นิพนธ์ไว้ในหนังสือ เรื่องเที่ยวที่ต่างๆ ภาคที่สี่ เกี่ยวกับเมืองสกลนครไว้ว่า วันที่ สิบห้า มกราคม ขี่ม้าไปบ้านนาแวง ระยะทาง สิบห้า เส้น ไปตามถนนขอม สร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์
นารายณ์เจงแวง
มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลง ฝีมือ ขอมทำดีน่าดูอยู่แห่งหนึ่ง เป็น ของสมัยเดียวกันกับเทวสถาน ที่ตำบลนาแวงมีเทวสถานเรียกว่าอรดี มายานารายณ์แจงแวง ตั้งอยู่บนเนินซึ่งมีซุ้มไม้ร่มรื่น ดีพระธาตุนารายณ์แจงแวง เป็นพระธาตุสร้างด้วยหินทราย มีลักษณะ ปางแบบขอม ที่ส่วนใหญ่สร้าง
หิน แต่มันหล่นลงมาจากนี่แล้ว
รวมกันในสมัยนั้น
หล่นลงมาจาก
ส่วนฐาน
เป็น ซากปรัก มันมีอยู่หม้องไหนเขาว่ามีมีอันนั้นนะมี
ก่อด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่
มีสะพาน
องค์เจดีย์ รูปทรงสี่เหลี่ยมมีซุ้มประตูแต่ละด้าน
มีสะพานจะอยู่หม้องใดสะพาน สะพาน
ภายใต้ซุ้ม
สะพานหินสะพานไหนจะอยู่ทางใดพุ่นอยู่ทางใด
ข้างบนสลักรูปนารายณ์
เห็นเขาลงในเป็นอันนั้นนะ
บรรทมสินธุ์
นี่ซากปรักหักพัง
ประดับด้วยกระดก
เออส่ำนี้ก็สิพอบ่บ่เงิดปานใดเนาะ
ด้านขด
มันบ่ใหญ่อะนะ
มุมทั้งสี่ด้านขององค์พระธาตุเป็นรูปนาคห้าเศียร
เจออยู่แถวอันนั้นนะมันใหญ่นะแถวอัน อัน
ปัจจุบันมีพระครูศรีปริยัติวุฒิคุณ
อิหยังดอกแถวอัน วัดภูวัดหยังน่ะ มันมีสะพานหยังนะสะพานนั้น
สุวัฒน์ โกยธัญโย
บริเวณวัดก็จะมีพระ
ปทห้า เอ็ม เอ เป็นเจ้าอาวาส พระธาตุนารายณ์แจงแวง
ด้านหน้าก็เป็น
ข้อมูลเก่าเก็บจากแหล่งเดิมเมื่อ สองพันแปด
อาจจะเห็นก็ได้เห็น
วันที่ สิบสอง
หมากยังอันเนี่ย
เดือน สิบสอง
หมากยังหมากยัง
วันที่ ยี่สิบห้า สืบค้นเมื่อปี สองพันเก้า เดือนหนึ่ง วันที่สี่
พระธาตุทิศหลัง
พระธาตุนารายณ์แจงแวงหลิงเสีย
พระธาตุนารายณ์เจงแวง